คุณผู้ชมคะก่อนที่จะเบรกกันในช่วงนี้มีข่าวดีมาฝากค่ะโดยทาง Amado นะคะผู้บริหารบริษัท Amado กรุ๊ปจำกัดนำโดยคุณธนาภูโชคอนันต์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและนางการกัญญาภูโชคอนันต์รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารพร้อมด้วยคณะผู้บริหารในฐานะที่เป็นผู้ให้การสนับสนุนการจัดประกวด Miss Tiffany Universe 2020 ได้นำคณะผู้เข้าประกวด Miss Tiffany Universe ที่ได้รับเกียรติจากนางสาวอลิสาพันธุศักดิ์กรรมการผู้จัดการบริษัททิฟฟานี่โชว์พัทยาจำกัดและผู้เข้าประกวด Miss Tiffany Universe ทั้ง 30 ท่านได้เยี่ยมชมศูนย์กระจายสินค้ามาตรฐานขนาดใหญ่กว่า 3 ไร่ครึ่งพร้อมกับฟังบรรยายข้อมูลผลิตภัณฑ์จากผู้เชี่ยวชาญและก็ดูขั้นตอนการจัดส่งกระจายสินค้าไปยังลูกค้าทั่วประเทศโดยศูนย์กระจายสินค้านี้นะคะเป็นการควบคุมด้วยอุณหภูมิเย็นทั้งหมดเพื่อช่วยรักษาคุณภาพของสินค้าประเภทอาหารเสริมแล้วก็มีระบบฆ่าเชื้อภายในการสนับสนุนการจัดการประกวดในครั้งนี้ก็เพื่อต้องการร่วมค้นหาผู้ที่มีความสวยสมบูรณ์แบบตามคอนเซปต์ The Next Level แล้วก็เน้นความเท่าเทียมกันนะคะและผู้เข้าประกวดทั้ง 30 คนก็ยังได้รับ collagen เพื่อที่ไปรับประทานบำรุงร่างกายระหว่างทำกิจกรรมด้วยค่ะ